มาครับ อันดับแรกต้มน้ำเดือดๆใส่เกลือลงไปเลย พริกที่เราตำไว้ครับ สักหน่อย ล้างครกสักหน่อยนะ พริกเข้าไป มา อ่อมปลาดุกกันวันนี้ ใส่เครื่อง ข่า ไม่มีข่าหรอกวันนี้ ตะไคร้ใบมะกรูดพริก เก่าๆลงไป พริกชูลงไป ตุกลงไป รสดีของเราลงไปหน่อย ใส่อีกสักหน่อย ปรุงไปเลยนะ ตามใจชอบ ได้ครับ น้ำนัวๆลงไปสักครึ่งทัพพี ลงไปก่อนเลย ตามด้วย ปลาของเรา พริกลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป สองตัว กำลัง ไซส์กำลังน่ากิน ขาดไม่ได้ก็สักหน่อยก่อน ฟังเสียงฟังเสียง อุ้ย ติดคิ้ว กินยากเลยเนาะตัวนี้ สั่นด้วยอ่ะ ขออนุญาต จอกไปสั่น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 มีสั่น ไปไกลๆ ป๊อกเข้าไป สุดยอด รอเดือดแป๊บนึง มาครับเดือดได้ที่แล้ว ใส่ผัก เก่าๆเราลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ใส่หมดเลย รอยุบรอยุบ ก่อนรอยุบก็ขออีก สักป๊อกก่อนนะ ป๊อกหนึ่ง ผักเก่า ผักมันแก่จัดนะ แซ่บคือเก่า ต้องต้มนานเดี๋ยวเนื้อปลาเปื่อยแค่นี้พอแล้วผักยุบตัว มาสักหน่อยก่อน หอม หอมมากครับ ไป นี่ เนื้อปลา เดี๋ยวจะแตกเกินนะเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเละกินไม่อร่อย พอละชิมก่อน ได้การหวานเจี๊ยบ ไปพอ ทอดไข่ต่อป่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว